ทำให้อารมณ์ดีกันไหม
ซัดให้กระจุย
แสงจะนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศให้กระจุยโตไวๆนะ
แสงสว่างจงนำทาง
แสงจะนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ โตไวๆนะซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
แสงจะนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงจะนำทาง
โตไวๆนะ
แสงสว่างจงนำทาง
ให้กระจุย
ชัยชนะแห่งสติปัญญา
ซัดให้กระจุย
แสงจะนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ
แสงสว่างจงนำทาง
แสงจะนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศให้กระจุย โตไวๆนะ
แสงสว่างจงนำทาง
แสงจะนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง
โตไวๆนะ
แสงจะนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
<laughs> ตะเกียงของฉันไฟไม่ดับ ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
แสงจะนำทาง
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
ฉันจะนำทอง
งานวิจัยชั้นเลิศ
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ฉันจะนำทอง
งานวิจัยชั้นเลิศ
แสงสว่างจงนำทาง
ยิ่งในเวลาแบบนี้ ก็ยิ่งต้องถ่อมตัว
ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
จะไม่ปราณี
แสงสว่างจงนำทาง
ซัดให้กระจุย
ฉันจะนำทอง
แสงสว่างจงนำทาง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ฉันจะนำทอง จะไม่ปราณี
ซัดให้กระจุย
แสงสว่างจงนำทาง ปุ้มปุ้ยโกรธแล้ว
ฉันจะนำทอง
แสงสว่างจงนำทาง
ผู้ที่เหลือรอดก็คือผู้ที่แข็งแกร่ง